สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมในส่วนของ Payment เรื่องของการจ่ายตังกัน ที่ผมติดเรื่องของพร้อมเพย์ไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมที่จ่ายจ่ายแต่ว่ากดยกเลิก ปรากฏว่าเขายังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มเงื่อนไขในการเช็คสักเล็กน้อยนะครับผมแต่ก่อนอื่น
ยังติดตามพี่อยู่ตลอดนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่หยุ่งหยุงนะคะ ขอบคุณพี่สำหรับความรู้ดีๆค่ะ
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับผมขอบพระคุณน้องมุกมากๆนะครับผมที่ร่วมเดินทางกับรอยไถพัฒนามาอย่างยาวนานนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม จัดไป <laughs> จัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ฟอร์มเช็คเอาท์ของเรานะครับฟอร์มเช็คเอาท์ของเรานะครับผมถ้าเป็นด้านหน้านะครับผมก็คือกดสั่งซื้อไปเรื่อยๆกรอก address ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดต้องกด save address ก่อนตรงนี้เดี๋ยวจริงๆอยากจะเอายอดเงินมาโชว์ด้วยตอนก่อนจะจ่ายตังค์นะครับผมอยู่ดีๆจะมาโชว์แค่หน้า payment เลยก็แปลกๆนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจัดการเรื่องของจ่ายเงินให้เรียบร้อยก่อนนะครับเรื่องของ ยู ไอ ไม่ใช่ปัญหานะครับผมอ่ามาที่โฟลเดอร์ client ครับ src ครับผม อยู่ไสล่ะ component ครับผม check out form check out form นี่ตรง save order ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราคอมเมนต์ save order เอาไว้ก่อนยังไม่ต้องส่งไป back end เดี๋ยวเราจัดการเงื่อนไขของเราให้เรียบร้อยก่อน คอมเมนต์ไว้เลยครับ ตรงนี้เนี่ย error ตรงนี้เหมือนจะเซตผิดด้วยนะครับผมต้องเป็น payload จุด error นะครับตรงเนี้ยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับผมความไม่รอบคอบของผมเองนะครับผมอ่าโอเคยังไงนะครับอย่างไรอย่างไรนะครับผม set message ตรงนี้นะครับผมให้เติม payload ก่อนเพื่อนเลย payload จุด error จุด message นะครับผมเป็นความผิดพลาดของกระผมเองนะครับผมด้านซ้ายผมขออนุญาตปิดไปนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรา console log ตรงนี้ก่อนนะครับ console log ตรงนี้ก่อน payload error payload error เนี่ยไม่มีประเด็นไม่มีประเด็นนะครับผมแต่เรา console log ให้ทราบก่อนว่าเข้า err เอาเต็มๆเลยนะครับ error โอเค อันนี้ให้เรา console log เดี๋ยวนะครับแต่เอาจริงๆนะครับผม console log ด้านบนนะครับบน if นะครับผมมันจะต้องมี else if นิดนึงนะครับเท่าที่ผมลองเช็คดูเนี่ย console log payload มาก่อนนะครับผม payload ด้านบนนะครับผมใส่ข้อความเพื่อให้เราทราบนิดนึงว่า payload นะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาจ่ายตังกันนะครับผมเราลองกด Pay Now เลย โดยที่ยังไม่ต้องกรอกบัตรเครดิต เราต้องลองผิดลองถูกนะครับผมอ่า message แสดงแล้ว your card number is incomplete ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ ตัวนี้ก็คือ set error สำเร็จนะครับผมเมื่อครั้งที่แล้วผมพลาดจริงๆนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะโอเค ต่อไปนะครับผม payload ถูกแสดงเรียบร้อยแล้วคือตัวนี้ถูกไหมครับ ก็ได้ error มาเข้า error โอเค ไม่มีประเด็นอะไรนะครับผมแต่ทีนี้ครับ เราลองไปที่พร้อมเพย์ครับผม ไปที่พร้อมเพย์ครับ ลองทำท่าจะจ่ายตังค์ทำท่าจะจ่ายตังค์แต่มันมันเป็นตัวนี้มันเป็น simulate นะครับผมแต่เฮ้ยเราไม่จ่าย เราไม่สแกน กดกากบาทโอ้อยากจะซื้อแต่ว่าไม่อยากซื้อและเปลี่ยนใจนะครับผมกดกากบาทเดี๋ยวเคลียร์ error นิดนึงนะครับผมกดกากบาทปุ๊บปรากฏว่าเราได้ payload มานะครับผมลองกดขยายดูครับผมไม่ไม่ได้เข้า error ด้วยนะครับ ไม่เข้า error ด้วยนะครับผมเพราะ error ไม่ถูก console log ถูกไหมครับโอเค แต่ได้ payload มา กดขยายครับผม กดดูที่ status ครับ status require action นะครับผมต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเถอะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเถอะนะครับผมอ่ะให้เราจำ status นี้ไว้นะครับ ให้เราจำแค่ status นี้ไว้นะครับผม payment intent ตรงนี้นะครับผมอ่ะเคลียร์ครับผม เดี๋ยวเราย้อนไปที่การ์ดครับ ลองกรอกข้อมูลให้สำเร็จครับผมคร่าวๆนะครับคร่าวๆเป็น flow คร่าวๆนะครับผมอ่ะโอเคได้ payment ได้ payload มาเหมือนกันเป็น payment intent เหมือนกันนะครับผมกดขยายดูครับ payment intent ครับ ลองเลื่อนลงมาด้านล่างครับผม status success success นั่นแหละนะครับผมสำเร็จ เดี๋ยวเราจะใช้ status success ในการเช็คนะครับผมในการเช็คนะครับผมเพราะฉะนั้นครับ ตรง else ตรงนี้ครับผมหน้าตัว e ตัวนี้นะครับผมผมเรา enter ลงมาครับ enter ลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมโอเค เติม else if เงื่อนไขนะครับผมแล้วก็ปีกกาเปิด enter ลงมานะครับผมเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะใช้เงื่อนไข status success ในการเช็คนะครับผมถ้า payload จุด error โอเค เข้านี่นะครับผมถ้า payload จุด payment intent นะครับผม Payload จุด payment intent จุด status นะครับผมจุด status เท่ากับ success นี่ success นะครับผม ให้ console log ว่า ready to or to save order แล้วกัน อ่า โอเค แต่ถ้าไม่ก็คือ something อะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่ไม่เข้า error ที่ไม่เข้า succeed นะครับผม เอาเป็นอะไรดี อืม เดี๋ยวนะครับผมขอเช็ค อ่า โอเค set is loading เดี๋ยวต้องเอาเข้ามาข้างในนะครับผม loading เป็น false ไว้ข้างนอก ก็โอเคเปิบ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 เดี๋ยวตรงนี้ console log อะไรสักอย่างหนึ่ง something error something wrong ก่อนแล้วกัน something wrong เกิดอะไรสักอย่างหนึ่ง something wrong อ่ะ มา test กันต่อ test เงื่อนไขกันต่อ กดเลยได้ไหมนะครับผม แต่ตรงนี้มันจะมีนิดหนึ่งนะครับผมบางทีเนี่ยฟอร์มฟอร์ม payment เนี่ยถูกใช้งานไปแล้วเนี่ยนะครับผมเราจะกดจ่ายตังค์อีกไม่ได้นะครับผมก็เลยเข้า error นะครับเข้า error เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปกดมาจากหน้านี้ใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นกรอกมาใหม่ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ save address ดำเนินการชำระเงิน อ่ะ มารอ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 อ่ะเดี๋ยวเรากรอกแบบไม่สำเร็จก่อน Pay now ครับ มาถึงจ่ายเลยนะครับผมยังไม่ทำอะไรเลย เข้า Error นะครับผมเข้า Error นะครับ ถูกต้องนะครับผม แสดงข้อความเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปกรอกให้อ่ะเดี๋ยวไปไปพร้อมเพย์ก่อน ปัญหาเราคือพร้อมเพย์ตอนนู้นนะครับผม กดทำท่าจะจ่ายตังค์เฮ้ย เปลี่ยนใจเว้ย ไม่อยากจ่าย ไม่อยากจ่ายแล้วแพง กากบาท something wrong โอเค โอเค นะครับผมคือคือเข้านี่แล้วนะครับผมเข้านี่แล้วนะครับผมไม่เข้า success นะ ไม่เข้า success เข้า something wrong โอเค ต่อไปนะครับผมอ่ะมาจ่ายตังค์ให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เดี๋ยวขอเคลียร์รอบหนึ่งนะครับผม สี่ สอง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  หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ต้อง ready to save order นะครับผมอ่ะกดจ่ายไปรอบนึง ready to save order อ่ะประมาณนี้นะครับผมเช็คคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมอืมเดี๋ยวเราย้าย save order ของเราเลยครับผมอ่ะมาไว้ที่นี่ครับ มาไว้ที่ else if นี่นะครับผม กดเปิดมาเลย แล้วก็ส่ง payload ไปให้เขาก็ยังยัง flow เดิม ยัง flow เดิมนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะขอ toast สักรอบหนึ่งเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ขอไป import toast ที่ด้านบน ด้านบนนะครับผม Import toast toast จากไหนจาก React Toastify นะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างครับเลื่อนมาด้านล่างครับผม ถ้า error ตรงนี้เนาะนะครับผมเอาจัดการ error ก่อน ก็ toast จุด err นะครับผม or ใส่ payload จุด error จุด message ลงไปนะครับผมจุด message ลงไป ต่อไปนะครับผมถ้า success นะครับผมก็คือตรงนี้ถ้า success เนี่ยนะครับผม ready to save order ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ payment success จริงๆ ควรจะอยู่ใน save order นะครับผมควรจะอยู่ใน save order เพราะว่าเขาส่งไป back end ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าทำงานสำเร็จเขาก็จะเข้านี่นะครับผม toa toast จุด success โอเค ขอบคุณที่ร่วม บริจาคนะครับผม แล้วเราก็ปิดปิดเว็บหนี เฮ้ย ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้นะครับผม payment success อะไรก็ว่าไปนะครับผม อ่า โอเค something wrong นะครับผม อ่าอันนี้ก็โทษคำนี้เลยนะครับผม warning แล้วกัน อืม ชำระเงินไม่สำเร็จ อ่า ประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆนะครับผม ตอนนี้เริ่มเยอะนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเยอะนะโค้ดนะครับผม อ่า ทีนี้นิดนึงครับผม เดี๋ยวเราจะหลังจากที่สำเร็จเนี่ย เราจะสั่งเขา redirect นะครับผมไปที่หน้า history เลย นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ use navigate นะครับผม use navigate ไปที่ เราเคยใช้ use navigate ยังยังหน้านี้ยัง แต่ที่อื่นเนี่ยเราเคยใช้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นอ่ะ มา import navigate เข้ามาก่อน use navigate จากไหนนะครับ โอ้โห ใจคอไม่ค่อยดีเลย React Router ดี โอ เอ็ม วิธีจะใช้พวก use นะครับผม use navigate เราต้องประกาศตัวแปรมารับตัวแปรหนึ่ง จริงๆจะเป็นชื่ออะไรก็ได้ เอาให้เข้าใจนะครับ เอาให้เข้าใจ navigate นะ แปลกๆนะ แปลกๆนะ ผมเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ในใจคอไม่ค่อยดี <laughs> ใจคอไม่ค่อยดี อ่าเลื่อนลงมาที่เอา navigate เลื่อนลงมาครับ หลังจากที่เขาไปจ่ายเงินสำเร็จ save order เรียบร้อยแล้วเราก็ navigate เข้าไปที่หน้า user แล้วก็ไปที่ history ใช่ไหมอ่ะ อ่ะต้องจ่ายเงินดู จ่ายเงินดูนะครับผม สี่ สอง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  สอง หนึ่ง สาม สี่ หก หก เจ็ด กั้นหายใจแล้วกดคลิก เฮ้ย error error น่าจะจ่ายตังไปแล้วไหม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เหมือนจะจ่ายสำเร็จไปแล้วนะ Save Order Ready ไปแล้วรอบนึงนะครับผม เพราะฉะนั้นจะต้องย้อนกลับมาใหม่ ตึ๊ดตึ๊ดไม่ต้องห่วงนะครับ หลังจากเขา redirect เนี่ยเขามาอันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว สี่ห้าหกเจ็ดจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยปึ๊บ Payment Success แล้วก็ย้ายมาหน้านี้เลย เออ เข้าท่าเว้ย เข้าท่าเว้ย นะครับผม อ่ะ แต่อยากเคลียร์ตะกร้าด้วย อยากเคลียร์ตะกร้าด้วยนะครับผม เคลียร์ตะกร้า endpoint สุดท้ายของเรา นะครับผม endpoint สุดท้ายของเรา ไหนล่ะทีนี้ เคลียร์ตะกร้า user cart เดี๋ยวเรามาลุยกัน อี พี หน้า ส่งท้าย เวิร์กช็อปพูดเป็นเล่นน่ะนะครับผม user delete user cart ไม่มีต้องการอะไร ขอแค่ endpoint นี้ทำงาน โอเคไหมครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ if else ตรงนี้ยากไหมครับผม เอ่อลองลองลองค่อยๆ ลอง log ดูนะครับผม เอ๊ะข้อมูลมายังไงนะ payload มายังไงนะนะครับผม ค่อยๆดูนะครับผม อันนี้ยังเขียนไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่นะครับผม จริงๆ มี try มี catch อะไรครอบสักรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์เผื่อเป็น error อื่นอีก นอกเหนือจากนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดลิเกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอยไถพัฒนาด้วย สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ